มาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละก็จะไปแล้วไม่แป๊บแป๊บแป๊บเดียว <coughs> จะไปอาบน้ำแล้ว อย่าเพิ่งรีบอาบน้ำไม่วันนี้จะสระผมด้วยค่ะ ผมฟู ใช่อีกอย่างหนึ่งก็คือแบตจะหมดแล้วด้วยนะคะงั้นเธอชาร์จแบตเลยไม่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 ชาร์จแป๊บแป๊บชั่วโมงไม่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 ถึงชั่วโมงไม่ไม่ไม่อันนี้แป๊บเดียวจริงๆเมื่อไหร่จะเล่น TikTok นั้นให้ดู No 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 ทำไมดูเมาเมา เมาได้ยังไงอะ เมาน้ำเปล่ามั้ง ขอสามคำให้พี่คณิ้งเหรอ <laughs> คำว่าอะไร <laughs> เดี๋ยวก่อนมีสำลักน้ำเลย เก่ง สวย น่ารัก ขอ20คำให้คณิ้งเดี๋ยวเขียนเรียงความไปให้เนาะโอเค You okay? You okay? โอเค โอเค LIVE ถึงเที่ยงคืน no เราเที่ยงคืนอาบน้ำกี่โมง LIVE เสร็จเที่ยงคืน กว่าจะลีลาทำเล่นโทรศัพท์นู่นนี่นั่น เที่ยงคืนกว่า ก็จะอาบน้ำสระผมตีหนึ่งก็จะได้ผม โอ้ ไม่ได้นอน <laughs> เราเห็นสายชาร์จข้างหลัง อันนั้นน่าจะช่วยให้เราอยู่ต่อด้วยกันต่อ อย่าเยอะเราเลย เราต้องไปแล้ว
เที่ยงคืนฉันออกมาคอยเธอกันลาลาลาโอ้เธอเจ้า Cinderella เธอไม่ทันร่ำลาโอ้เธอเจ้า Cinderella เธอเอาแต่ลาลาลาโอ้เธอเจ้า Cinderella